ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับขอเวลาใน อี พี ที่ หกสิบสี่ แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้พอมีเวลาได้มาอัด เขาเรียกว่าเป็นการสะท้อนคิดแล้วกันเนาะ ในเรื่องของสิ่งที่ได้เรียนรู้ อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ค่อนข้างอัดแน่นไปด้วยการทำงานเนาะ แล้วก็แต่ก็ยังมีโอกาสนะคะ ได้เรียนคอร์สระยะสั้นของจุฬาลงกรณ์เหมือนเดิม เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะลงทุกครั้งที่มีเวลานะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็ขออนุญาตแบ่งปันในเรื่องของ well-being นะคะ อาจารย์เนี่ยมาสอนเรื่องของการใช้ชีวิตตามหลักจิตวิทยาให้มีความสุข อาจารย์ก็เปิดมาด้วยงานวิจัย หลายๆงานวิจัยที่ฟังแล้วก็ว้าวเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะ อย่างเช่นงานวิจัยแรกเขาบอกว่าความสุขของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ มาจากสามส่วน และที่สำคัญก็คือเรามักจะคิดว่าเฮ้ยความสุขเกิดจากใจใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าความสุขเนี่ยเกิดจากปัจจัยสามอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาจากพันธุกรรมค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการกระทำและความคิดของเราเอง เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้ แต่มันจะมีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่แพนฟังแล้วแพนก็ อืม ชอบมากๆเลย ก็คือเรื่องของความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับความสุขค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ งานวิจัยบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะมีมุมมองต่อความสุข เราอาจจะเห็นว่าโอ้ยเนี่ยคนยิ่งรวยจะต้องยิ่งมีความสุขใช่ไหมคะ จริงๆงานวิจัยบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีความสุขในจุดที่เลยปัจจัยสี่ขึ้นไปแล้ว ในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ เช่น ถ้าเราไม่ต้องกังวลเรื่องของปากท้อง เรื่องของอ่าเงินทองในการจับจ่ายใช้สอยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะได้เงินมามากแค่ไหนระดับความสุขเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีนะคะ มันจะคงที่ค่ะ แปลกมากๆเลยเนาะ เออ ก็เป็นข้อหนึ่งที่แพนรู้สึก อืม อ่ะ เห็นด้วยเนาะ แม้ว่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ตาม แต่ก็รู้สึกว่า เออ ก็อาจจะใช่เนาะ ไม่อย่างนั้นคนรวยคงไม่มาบริจาคทรัพย์สิน แล้วก็ทำงานการกุศลเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้นความสุขน่าจะเป็นเรื่องของการให้แหละ อีกข้อหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าความสุขเนี่ยอยู่ที่จุดอ้างอิง หมายความว่าเขาก็ยกอาจารย์ยกตัวอย่างนักกีฬานะคะว่านักกีฬาที่ได้เหรียญทองแดงเนี่ยจะมีความสุขกว่านักกีฬาได้เหรียญเงิน อ่ะก็เป็นอะไรที่แปลกเนาะ ทั้งๆที่ความจริงเหรียญเงินเนี่ยน่าจะมีความสุขกว่าใช่ไหมคะ แต่เขามีการไปวัดระดับความสุขของนักกีฬา พบว่านักกีฬาที่ได้เหรียญทองแดงมักจะบอกว่าโอ้โหเรานี่สุดยอดเลยนะ ได้อันดับสามเลยนะ แต่นักกีฬาที่ได้เหรียญเงินเนี่ยจะบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวฉันจะได้เหรียญทองแล้วว่ะ คือจุดอ้างอิงต่างกัน ความรู้สึกก็ต่างกันไปด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยนะคะ อีกงานวิจัยหนึ่งค่ะ ก็เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความสุขเหมือนกัน งานวิจัยนี้นะคะบอกว่าความสุขจะเกิดขึ้นเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งที่เราได้ของใหม่ หลังจากนั้นจิตใจจะปรับตัว และทำให้เกิดความเคยชิน ความสุขที่เรามีสินค้าชิ้นนั้น หรือความสุขที่เราได้ของใหม่ จะค่อยๆน้อยลงไปจนเหลือศูนย์ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ เป็นประจำกับตัวเองเหมือนกันนะคะ เวลาที่ได้กระเป๋าใหม่ ก็เป็นเรื่องจริงเนาะ และเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะคะ จะมาบอกว่าและเราจะสามารถมีกลยุทธ์ในการสร้างความสุขได้อย่างไรในเชิงจิตวิทยาเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในแบบฉบับของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ